เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ จากการสันนิษฐานของผู้รู้ทางด้านดนตรีไทย โดยการพิจารณาหาเหตุผลเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดหรือที่มาของดนตรีไทยนั้น มีผู้เสนอแนวทัศนะนี้ไว้สองทัศนะที่แตกต่างกัน หนึ่ง ดนตรีไทยนั้นได้แบบอย่างมาจากประเทศอินเดียค่ะ เนื่องจากอินเดียเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก อารยธรรมต่างๆของอินเดียนั้นได้เข้ามามีอิทธิพล กับต่างประเทศในแถบเอเชียเป็นอย่างมากเลย ทั้งทางด้านศาสนาประเพณีความเชื่อ ตลอดจนศิลปะแขนงต่างๆ โดยเฉพาะทางด้านดนตรี ปรากฏรูปร่างลักษณะเครื่องดนตรีของประเทศต่างๆในแถบเอเชีย เช่น จีน เขมร พม่า อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ซึ่งแต่ละเครื่องดนตรีนั้นมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันเป็นส่วนมาก ตามคัมภีร์สังคีตรัตนากรของอินเดียนะคะ ได้กล่าวไว้ถึงลักษณะของเครื่องดนตรีที่ใกล้เคียงกับดนตรีไทยไว้ว่า สามารถจำแนกได้ สี่ ประเภทเช่นกัน คือ หนึ่ง ตะตะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทมีสายค่ะ สอง สุสิระ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่า สาม อวนัทธะหรืออาตะ เป็นเครื่องดนตรีหุ้มหนังหรือกลองต่างๆ สี่ คณะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีหรือเครื่องกระทบ มาถึงทัศนะข้อที่สองกันแล้วนะคะ ข้อสันนิษฐานข้อที่สองที่เกี่ยวกับความเป็นมาของดนตรีไทยนั้นมาจากไหน ก็มาจากประเทศไทยของเรานี่แหละค่ะ ดนตรีไทย เป็นงานศิลปวัฒนธรรมที่แสดงความเป็นชาติไทยได้อย่างสมบูรณ์ เพราะบรรพชนไทยได้สร้างสรรค์ สั่งสม และสืบทอดต่อๆกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ในวิถีชีวิตของคนไทยนั้นได้นำเอาดนตรีนี่แหละค่ะมาสอดแทรกกับกิจกรรมต่างๆ นับตั้งแต่งานพระราชพิธีไปจนถึงพิธีกรรมของสามัญชน พัฒนาการของดนตรีไทยจึงมีทั้งที่เป็นดนตรีแบบแผนและดนตรีพื้นบ้าน ดนตรีไทยมีมาตั้งแต่สมัยที่ยังอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีนเลยนะคะ สังเกตได้ว่าเครื่องดนตรีไทยของไทยเรานั้นจะมีชื่อเรียกเป็นคำโดด ซึ่งเป็นลักษณะคำไทยแท้ วิวัฒนาการของดนตรีไทยที่คุณครูจะกล่าวถึงในสมัยแรกก็คือ สมัยสุโขทัยนะคะ ในสมัยสุโขทัยนั้นมีหลักฐานทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันที่กล่าวอ้างถึงดนตรีไทยว่าเกิดขึ้นแล้วนั้นมีอะไรบ้าง หลักฐานชิ้นที่หนึ่งค่ะคือหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงหลักที่หนึ่ง หลักฐานชิ้นที่สองคือหนังสือวรรณคดีเรื่องไตรภูมิพระร่วง และหลักฐานชิ้นสุดท้ายคือพระราชนิพนธ์ในพระมหาธรรมราชาลิไทย นับตั้งแต่ไทยได้มาตั้งถิ่นฐานในแหลมอินโดจีน และได้ก่อตั้งอาณาจักรไทยขึ้น จึงเป็นการเริ่มต้นยุคแห่งทางประวัติศาสตร์ สามารถนำมาเป็นหลักฐานในการพิจารณาถึงความเจริญ และวิวัฒนาการของดนตรีไทย ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นต้นมา จนกระทั่งเป็นแบบแผนดังปรากฏในปัจจุบัน สำหรับเครื่องดนตรีในสมัยสุโขทัย ในสมัยสุโขทัยมีครบทั้งหมดสี่ประเภทแล้วนะคะ เรามาดูประเภทแรกกัน เครื่องดีด เครื่องดีดมีพิณน้ำเต้า มีกระจับปี่ เด็กๆทุกคนสังเกตคำว่ากระจับปี่นะคะ กระจับปี่เป็นเครื่องประเภทดีด อย่าจำเป็นเครื่องเป่าเด็ดขาดเลยนะคะ ประเภทที่สองเป็นเครื่องสี เครื่องสีเกิดขึ้นแล้วมีแค่ชนิดเดียว คือซอพุงตอ ซอพุงตอหรือเป็นที่มาของซอสามสายในปัจจุบันนะคะ ประเภทเครื่องตี ประเภทเครื่องตีคุณครูได้ยกตัวอย่างมาแค่สามรูปภาพ แต่ที่จริงแล้วมีเยอะมากเลยนะคะ แบ่งเป็นหลายประเภท เช่น ประเภทโลหะ กลองมโหระทึก กลองมโหระทึกเป็นเครื่องดนตรีไทยชนิดเดียว เป็นกลองชนิดเดียวที่ทำมาจากโลหะ เด็กๆจำไว้ด้วยนะ ค้อง ฉิ่ง ฉาบ ระฆังกังสดาล ส่วนประเภทไม้นั้นมีหลายอย่างเลยค่ะ กรับ กรับคู่ กรับพวง ประเภทหนัง มีกลองทัด กลองตะโพน กลองตุ๊ก กลองแอล กลองบันเดาะ กลองมลายู สุดท้ายคือเครื่องเป่า เครื่องเป่าจะเป็นประเภทของแตร แตรงอน แตรสัง หรือปี่ไฉนนะคะ การผสมวงดนตรีไทยในสมัยสุโขทัยนะคะ หลักฐานชิ้นสำคัญดังกล่าวที่ข้างต้นได้กล่าวไว้ ทำให้ทราบว่าเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงในวงตามแบบแผนในสมัยสุโขทัยนั้นมีอะไรบ้าง เช่น วงแตรสัง วงแตรสัง มีเครื่องประโคมประกอบพระเกียรติยศของพระมหากษัตริย์ในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ ประกอบไปด้วย สัง แตรยาว ซึ่งเรียกว่าแตรฝรั่ง แตรงอน ปี่ไฉนกลองชนะ กลองบันเดาะ และมโหระทึก เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างวิดีโอของวงแตรสังกันนะคะ ลองฟังเสียงกันดูว่ามีเครื่องดนตรีอะไรบ้าง วงที่สอง ชื่อวงว่าวงบรรเลงพิณ วงบรรเลงพิณ มีผู้บรรเลงหนึ่งคนที่ทำหน้าที่ดีดพิณและขับร้องไปด้วย เป็นลักษณะของการขับลำนำ เรามาดูตัวอย่างวีดิทัศน์วงบรรเลงพิณกันนะคะ วงที่สาม วงขับไม้ วงขับไม้ จะประกอบไปด้วยผู้บรรเลงสามคน คือ คนขับลำนำหนึ่งคน คนสีซอสามสาย คลอเสียงนักร้องหนึ่งคน และคนไกวบันเดาะให้จังหวะหนึ่งคน เรามาชมตัวอย่างกันนะคะ วงถัดมานะคะเป็นวงปี่พาทย์ วงปี่พาทย์ในสมัยสุโขทัยเรียกว่าวงปี่พาทย์เครื่องห้าค่ะ วงปี่พาทย์เครื่องห้ามีอยู่สองชนิดด้วยกันชนิดแรกนะคะก็คือวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบาค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวงปี่พาทย์ชาตรีนั่นเองนะคะ วงปี่พาทย์ชาตรีประกอบไปด้วย ปี่นอก ฆ้องคู่ โทนชาตรี ฉิ่ง และเดี๋ยวเราจะมาชมในวีดิทัศน์กันนะคะ เราจะมีกลองชาตรีเพิ่มมาด้วย
ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการบรรเลงวงปี่พาทย์เครื่องเบาหรือวงปี่พาทย์ชาตรีในเพลงโนราทำบท
วงปี่พาทย์เครื่องห้าชนิดที่สองนะคะ เรียกกันว่าวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนักค่ะ ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีจำนวนห้าชิ้น คือ หนึ่ง ปี่ใน สอง ฆ้องวงใหญ่ สาม ตะโพน สี่ กลองทัด กลองทัดมีใบเดียวนะคะ ห้า ฉิ่ง มักจะใช้บรรเลงประโคมในงานพิธี และบรรเลงประกอบการแสดงมโหรสพต่างๆ จะเห็นได้ว่าวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนักนี้ ไม่มีระนาดเอกนะคะ เพราะว่าระนาดเอกจะเพิ่มเข้ามาเข้ามาในวงในสมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ มาถึงวงดนตรีไทยในสมัยสุโขทัยวงสุดท้ายกันแล้วนะคะ วงวงนี้มีชื่อว่าวงมโหรีเครื่องสี่ เป็นลักษณะของวงดนตรีไทยอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่นำเอาวงบรรเลงพิณกับวงขับไม้มาผสมกันเป็นลักษณะของวงมโหรีเครื่องสี่ ซึ่งประกอบไปด้วย ผู้บรรเลงสี่คนค่ะ หนึ่ง คนขับลำนำ จะทำหน้าที่ตีกับพวงให้จังหวะ คนที่สองคือคนสีสีซอสามสาย คลอกับเสียงร้อง คนที่สามทำหน้าที่ดีดพิณ และคนสุดท้ายทำหน้าที่ตีโทน หรือทับ ควบคุมจังหวะนะคะ เรามาชมวิดีทัศน์กันดีกว่า
เจ้าเอ๋ยพระนครเอ๋ยดอนทรายแรง
สิ้นสุดการเดินทางในสมัยสุโขทัยกันแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในยุคสมัยอยุธยานะอเจ้า อย่าลืมทบทวนบทเรียนในสมัยสุโขทัยกันด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ